สวัสดีครับ LuckyM วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับในส่วนของตัวของสวมใส่กันนะครับว่าคลิปก่อนเนี่ยผมทำไปเดือนที่แล้วนะครับผ่านมาเดือนนึงเนี่ยมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับและมีอะไรลดบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ให้ดู รูนนะครับที่มันเพิ่มจากสามช่องเนี่ยเป็นหกช่องนะครับว่า ของผมใส่อะไรบ้างรูนใหญ่ใส่อะไรหกช่องรูนเล็กใส่อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็อย่างแรกนะครับตอนนี้ผมก็อ่ะไปบวกธนูมาแล้วนะครับเป็นธนูไกลสิบเหมือนเดิมนะครับบวกสิบห้ามาแล้วตัวนี้เนี่ยบวกสิบห้าเพิ่มอะไรนะครับก็มี refine บวกสิบห้าจะเพิ่ม crit damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็มีการโจมโจมตีสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นยี่สิบนะครับก็จากสิบมาสิบห้านะครับก็เพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยนะครับในส่วนของตัวธนูปูตัวนี้นะครับอย่างที่สองอ่าผมก็ไปบวกเสื้อมาแล้วเป็นบวกสิบห้าเช่นเดียวกันนะครับก็ออฟเหมือนเดิมตัวเดิมเนี่ยแหละนะครับแต่ว่าไปบวกสิบห้ามาแล้ว ของเสื้อเนี่ยมันจะดีตรงที่มันมี เมื่อเรา refine บวกสิบห้านะครับมี crit damage แปดเปอร์เซ็นต์ ให้แล้วก็มี pen ด้วยนะครับ pen เพิ่มมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ด้วย อืม ก็ถือว่าได้จากตัวเสื้อนี่แหละจะเยอะนะครับ อย่างที่สามนะครับตัวนี้ผมก็ไปออฟมาได้ สามเปอร์เซ็นต์ และตัว ไอ เอ็น ซี นะครับคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าเอ้ยอยากได้สักสาม สามจุดห้า สี่อ่ามันมาให้สามเองนะครับ รู้อย่างนี้น่าจะพูดสี่ก่อนเออเผื่อมันจะได้ เอ็น ซี สี่มาก่อนนะครับอ่าตัวนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ อีกอันนึงเป็นไฮไลท์เลยนะครับก็คือผมได้หางไกล เจ็ดจุดห้า มาเป็นหางเรือด้วยนะครับก็มี damage ยิงบอสด้วยแล้วก็ได้จากการโจมตีระยะไกลด้วยนะครับผมมี test หางให้ด้วยเหมือนกันนะครับในคลิป ก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยว ผมแปะไว้ให้เผื่อใครเนี่ยเเอาเป็นแนวทางนะครับในการซื้อหรือว่าในการ off กันว่าอ่ะ ผมผมผมมีให้สามอันนะครับก็คือ ตัวพิวลิคุนะครับไกลห้าแล้วก็หางเรือ ไอ เอ็น ซี สามจุดห้า นะครับแล้วตัวสุดท้ายคือไกล เจ็ดจุดห้า นะครับไปดูกันว่ามัน damage ต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆเนอะ อืมโอเคแล้วมีอีกอันนึงนะครับอันสุดท้ายเป็นไฮไลท์เหมือนกันก็คือตกมาจากบวกสิบนะครับ ก็เหลือแค่บวกห้าตอนนี้ก็ยังไม่ได้บวกต่อเพราะว่าบวกยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ ได้ไปสองอันแล้วนะครับก็ ตีแตกไปอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปหาการ์ดอลิสดาวก่อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะตีแหวนบวกสิบห้า อีกทีหนึ่งนะครับก็ไม่รู้จะติดหรือเปล่าเพราะตอนนี้หมดไปสัก สองร้อย เอ็ม แล้วนะครับ ก็ รอดูต่อไปนะครับอาจจะอัปเดตอีกเดือนหนึ่งอาจจะแหวนบวกสิบห้ามาแล้วก็ได้นะครับ โอเคตัวนี้ก็อาจจะเป็น ไกด์สำหรับเพื่อนๆนะครับเหมือนเอ่อเป็นประโยชน์ด้วยแหละว่า ของผมเนี่ยเดือนนึงเนี่ยผมอัพอะไรได้บ้างนะครับอาจจะเป็น สำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่กำลังอัพตัวนะครับ อยากจะอัพอะไรเพิ่ม อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาดูไกด์ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่รู้จะอัพ อะไรตรงไหนก่อนเนี่ยก็ inbox มาได้ที่ Facebook LuckyM ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ย จะลองดูให้นะครับ ว่ามีตรงไหนสามารถดันได้นะครับ ก็มาดูกันอีกทีหนึ่งอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัว rune กันดีกว่าว่าของผมเนี่ยใส่อะไร เอ่อก่อน อี พี เจ็ด เนี่ยมันจะ ใส่ได้ทั้งหมด rune ใหญ่ สาม ช่องนะครับ แล้วก็ rune เล็กเท่ากับ หก ช่องเอง ตอนนี้ อี พี เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ มันเปลี่ยนจาก สาม rune ใหญ่เป็น หก rune ใหญ่แล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่ rune เล็กได้ทั้งหมดเอ่อเท่าไหร่ สิบสอง ช่องนะครับอ่ะมาดูอันแรกก่อนเลยก็คือ Thumb Tamer นะครับ ตัวนี้ต้องมีอยู่แล้วของสไนนะครับ ก็เพิ่ม stack ตัว Thumb Tamer ขึ้นมา หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น rune เลือดออกนะครับ ก็คือเอ่อถ้าเกิดใครเอาไปฟาร์ม หรือว่าเอาไปยิงบอสอย่างเดียวเนี่ย ก็ใช้แค่ สอง แถวแรกก็พอนะครับ แถวแรกเนี่ยมันจะเป็น damage แถวที่สองเนี่ยมันจะเป็นตัว เอ่อ มีโอกาสที่จะให้ cri นะครับ ตัวเนี้ย ก็เป็น rune ที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ดัน damage ได้เยอะมากนะครับสำหรับ rune นี้ ก็เอาแถว สอง เยอะๆนะครับ แถว หนึ่ง เยอะๆไว้ก่อนนะครับ ส่วนแถวสามเนี่ยเอาไว้ พี พี เท่านั้นเองนะครับ อ่ะตัวนี้ก็เป็น rune True Sight นะครับ ก็ บวก cri นะครับ แล้วก็บวก cri damage ตัวนี้ก็ของผมบวก cri สาม cri damage เก้าจุดหก นะครับ อ่ะก็เพื่อนๆลองไปสุ่มกัน ตัวนี้หาง่ายที่สุดแล้วเพราะเป็น rune B นะครับ มาดูกันต่อนะครับ ตัวนี้ ตัว rune ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ ผมก็มีทำไกด์ไว้แล้วว่า rune ตัวนี้มันต้องมีมากๆเลยนะครับ เพราะมันสามารถดัน damage เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ลองไปดู test ของเอ่อของผมก็ได้นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะ สุ่มนะครับ มาแถว หนึ่ง แถว สอง เนี่ยมันคืออะไรอ่าก็ลองไปดูกันนะครับ ตัวนี้ต้องมีสำหรับ snipe นะครับ ต้องไปหามานะครับ อ่ะอีก สอง ช่องเนี่ยมันอาจจะปรับเปลี่ยนตามของแต่ละคนได้นะครับ ของผมเนี่ยใส่เป็น Daily Snipe นะครับ patch ก่อนเนี่ยผมใส่เป็นเอ่อตัว Arrow Storm นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทำไม patch นี้ patch นี้เนี่ยมันเพิ่มนะครับ damage ของ Daily Snipe เพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยดัน damage ตัว Daily Snipe แทนดีกว่า เอ่อมีคนคอมเมนต์นะครับ บอกว่า สาย เอ ดี แอล เนี่ยกับตัว Daily Snipe เนี่ยมันสามารถใช้คู่กันได้หรือเปล่านะครับ ผมว่าเฮ้ยจริงๆไม่ต้องเปลี่ยนของเลย damage ก็ ก็มานะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง test ให้ดูดีกว่า ว่ามายังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองยิงให้ดูเอ่อตัว damage Daily Snipe ก็คือมันเป็น damage เดี่ยวใช่ไหมครับอ่ะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้เท่าไหร่ กี่ M สิบหก เอ็ม หรอ สิบสี่ เอ็ม นะครับ เห็นไหม อันนี้ผมใช้ของ เอ ดี แอล เลยนะครับ ยิงไป สิบสี่ เอ็ม คือมันจะมีถ้าไม่ไม่ติดเนี่ย มันก็จะลดหลั่นลงไปนะครับ อ่ะ ถ้าไม่ติดก็ สอง เอ็ม กว่านะครับ ถ้าติดก็ สิบสี่ เอ็ม อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต้องดูค่าคีด้วย อ่ะ จาก สาม ตัวติด สอง ตัวอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม damage ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยเลย นี่ไม่ได้ทำของ Daily สักชิ้นเดียวยังยิง ยิง Daily สิบเอ็ด เอ็ม เลย อย่างเงี้ย อืม เห็นไหมครับ สิบเอ็ด เอ็ม นะครับ ใครเนี่ย เอ่อ จะใช้ เอ่อ Arrow Storm ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนเนี่ยปรับเปลี่ยนกันไปนะครับ ของผมก็ตอนนี้ใส่เป็น Daily Snipe อืม ก็บรรทัดแรกเป็น cri นะครับ เพิ่มขึ้นมา ตัวนี้ cri เป็นอัตราที่ เอ่อ ถ้าเรายิ่งเยอะเนี่ย เราจะยิ่งติด cri ง่ายขึ้นนะครับ อันที่สองก็คือ damage นั่นเองนะครับ ก็คือ cri damage บวกมา โอเค อันสุดท้ายนะครับ ผมใส่เป็น Bit Beat นะครับ ก็ เอ่อ จริงๆแล้วอันสุดท้ายเนี่ยผมก็ไม่รู้จะใส่อะไรเหมือนกันนะครับ ก็เอาเอาเป็นว่าดัน damage ในส่วนของตัวนกแล้วกันนะครับ ก็มีโอกาสใช้บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โอกาสโอกาสสร้างความเสียหาย สอง เท่าเนี่ยเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือใครเนี่ยจะใส่เป็นตัว เอ่อ Sharp Shooter ก็ได้นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน Sharp Shooter ตัวนี้ Sharp Shooter มันจะคล้ายๆกับการ์ดบอสสไนนะครับ แต่มันมีโอกาสเอ่อน้อยกว่านะครับ แล้วแล้วตัวการฮิวเนี่ยมันก็นิดเดียวเท่านั้นนะครับ ใครอยากได้แบบยิงแล้วฮิวเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่ rune ตัวนี้ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆปรับเปลี่ยนเหมือนกัน เพราะว่า rune อื่นๆก็ไม่ไม่มีอะไรแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเนี่ยใครใส่เอ่อใครใช้เป็น skill Arrow Storm นะครับ ก็เอา damage ตัวช่องที่สองเนี่ยเยอะๆนะครับ ก็จะเพิ่ม damage Arrow Storm ของเราเพิ่มขึ้นมานะครับอ่ะโอเคนะครับ rune เล็กของเรามาดู rune เล็กดีกว่า rune เล็กถ้าเป็นสาย damage นะครับ ก็จริงๆแล้วใช้อยู่สองสีเท่านั้นเองก็คือสีแดงกับสีเหลืองนะครับเอ่อถ้าสีแดงก็จะเพิ่มอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น Pen ตัวนี้ ไอ เอ็น ซี นะครับ ตัวนี้เป็น Crit Damage ตัวนี้เป็น เอ ที เค นะครับ แล้วตัวนี้เป็น Holy Damage Holy Damage ผมเอาไปยิงพวก Thanatos นะครับ ก็เป็น Holy นะครับ ก็ยิงแรงขึ้นมานะครับ ส่วน rune เอ่อ rune สีเหลืองนะครับ จริงๆแล้ว rune สีเหลืองก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลย จริงๆ rune สีเหลืองมันเป็นพวกเอ่อ AGI Dex Luck Strength Int อย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับในการปรับเปลี่ยนถ้าเกิดใครใส่ Dragonfire Down อยู่ก็ดันไอตัว เอ จี ไอ ให้ เต็มนะครับ จะได้ไปเพิ่มกับตัว Auto Attack เพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ Dex ไปนะครับ บางคนก็ใส่ Luck ใส่ Int ใส่ Vit อันนี้ก็แล้วแต่ปรับเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดใครยัง ไม่รู้ว่าจะใส่ rune อะไรนะครับ ก็ลอกตัวนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะปรับเปลี่ยน rune เล็ก rune น้อยเนี่ยเพิ่มเข้าไปนะครับ อันนี้แล้วแต่ของเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังจะเป็นหวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง LuckyM กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ อย่างที่บอกมีคำถาม อยากจะถามว่าทำอะไรของอะไรก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ inbox มาได้นะครับ ที่เพจ LuckyM เลยนะครับ เดี๋ยวผมมี เขียนไว้ให้อยู่ด้านล่างนะครับ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ